เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Chaos Good Game ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะครับเป็นการแนะนำสี่ระบบของเกม Last Chaos Good Game เนาะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้เนาะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าระบบที่หนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นระบบเกรดนะครับระบบเกรดก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่ให้ดูที่เมาส์ผมเนี่ยจะอยู่ตรงต่อจากเวลเราจะเป็นเส้นยาวๆเนี่ยเยอะมันจะมีสีเทาๆอยู่ตรงเนี้ยก็คือระบบเกรดนะครับเกรดมีประโยชน์ยังไงเกรดก็มีประโยชน์ก็คือมันจะสามารถเพิ่มพลังให้เราในระดับหนึ่งแต่ว่าจะเพิ่มพลังให้เราตามสีนะครับมันจะมีอยู่สี่สีเนาะมีเขียวส้มแดงแล้วก็ม่วงนะครับความสามารถของแต่ละสีนั้นแตกต่างกันออกไปนะครับผมเช่นเขียวเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้เราแล้วก็ส้มเนี่ยก็จะเพิ่ม damage การโจมตีปกติแล้วก็การโจมตี skill แล้วก็แดงเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มการโจมตีแบบ pure ๆให้เราแบบเยอะมากอ่ะเออเช่นสมมุติว่าเราตีหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะตีให้เราประมาณ เพิ่มเป็นแบบหลักแสนอะแสนห้าสามแสนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สีม่วงสีม่วงก็จะเป็นเกรดที่อยู่สูงสุดเนาะถ้าเป็นเกรดม่วงเต็มเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีแบบ pure ๆให้เราก็คือแบบเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบ เท่านะครับ แล้วก็เกรดม่วงที่เต็มเนี่ยมันจะนอกจากมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราแล้วมันก็จะเพิ่มแบบความสามารถแบบได้ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมาด้วยเนาะและเกรดม่วงที่ไม่เต็มอ่ะมันจะเพิ่มพลังโจมตีพร้อม เพิ่ม เอช พี ให้เราด้วยนะครับผมมันจะคูณ เอช พี ให้เราเนาะเราก็เลือกใช้เอาตามสถานการณ์เนาะว่าเราจะใช้ในสถานการณ์ยังไงบ้างแต่ละสีเนาะ โอเคมาหัวข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะหัวข้อที่สองก็จะเป็นการลบ buff นะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าเซิร์ฟเนี้ยสามารถลบ buff ได้นะครับเช่นเนี่ยเช่นเรามี buff เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลองกินดูเช่นแบบโอเคผมกินคูณสามเนาะผมกินคูณสามเข้าไปแล้วแบบเออผมไม่ต้องการเลเวลอีกแล้วอย่างเงี้ยผมต้องการที่จะลบมันออกกลัวแบบเวลาเราฆ่า monster หรือฆ่าอะไรพวกเนี้ยแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะเนาะผมไม่ต้องการเลเวลอีกต่อไปแล้วก็คือผมจะลบมันออกเงี้ยเราก็คลิกขวาไปที่ buff ตรงนั้นแล้วก็ทำการยืนยันมันก็จะทำการลบ buff ออกให้เราเนาะสำหรับระบบที่สองที่ผมแนะนำนะครับผมเดี๋ยวเราไประบบที่สามกันต่อเลยนะครับระบบที่สามก็จะเป็นการสมัครพ่อค้า master ถามว่าการสมัครพ่อค้า master เนี่ยสมัครไปเพื่ออะไรนะครับการสมัครพ่อค้า master เนี่ยก็เราจะสามารถขาย item cash ได้นะครับเช่นแบบเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองซื้อมานะผมจะซื้อไอ้ถั่วนี้มา ลองซื้อมาแล้วผมจะตั้งร้านขายนะครับ ตั้งร้านขายให้คนอื่นได้มาซื้อเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะตั้งได้ไหมเนี่ยเห็นปะมันจะตั้งไม่ได้นะครับเห็นไหมถั่วที่ผมซื้อมามันจะตั้งไม่ได้นะครับโอเคแล้วเรามาสมัครพ่อค้า master ลงทะเบียนก็จะเงื่อนไขก็จะประมาณนี้นะครับโอเคลงทะเบียนไป เอช พี ผมไม่พอโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้แล้วกัน เอช พี ผมไม่พอนะผมเลยสมัครไม่ได้ เอช พี ผมมีเท่าไหร่เนี่ย เอช พี ก็คือคะแนน skill ตรงนี้นะครับพอดีว่าตัวนี้ผมไม่ได้เก็บคะแนน skill เลยก็เลยสมัครไม่ได้นะครับมันต้องการ เอช พี ก็คือตัวคะแนน skill เนี่ย สองพัน เนาะ ต้องการเงินอีก สิบ เอ็ม แล้วก็เลเวล สามสิบ ขึ้นไปเนาะ มันจะสมัครได้นะครับ แล้วเราจะสามารถตั้งร้านขายของ cash ได้เนาะ บางคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังสงสัยว่าทำไมถึงขายของ cash ไม่ได้ ถึงแล้วทำไมถึงแลกเปลี่ยนของ cash ไม่ได้ ก็เพราะสาเหตุนี้นะครับ เรายังไม่ได้สมัครพ่อค้า master เนาะ โอเคครับ สำหรับข้อ สาม ก็จบไปนะครับ ก็แล้วก็ระบบที่ สี่ ที่ผมจะแนะนำก็คือพ่อค้าคนกลาง พ่อค้าคนกลางเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม หลายคนอาจจะไปตั้งของขายที่แบบลานเกิดอย่างเดียวที่ Channel สอง เนี่ยเยอะๆเนาะ ที่คนแบบเขานั่งขายกันของกันเยอะๆอ่ะ เออ อาจจะไปนั่งขายของแบบนั้นทั้งวี่ทั้งวันแบบ เออ จะเสียค่าไฟเสียค่าอะไรกันไป แต่ว่าระบบที่ สี่ ที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือระบบพ่อค้าคนกลาง ก็คือมันจะอยู่ข้างๆตัวคลังนะครับ พ่อค้าคนกลาง เราจะสามารถลงทะเบียนไอเทมเพื่อที่ฝากขายในร้านได้เนาะ แล้วทำยังไงล่ะ เราเข้ามาที่ เอ็น พี ซี แล้วก็คลิกไปที่การลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกไอเทมที่เราจะลงทะเบียนเพื่อจะขายเนาะ โอเค นี่ลากเข้ามา เราจะขายกี่ชิ้น อ่า ผมเลือกไปที่ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็กำหนดราคานะครับ ขายอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน ก็ค่าจ้างของการฝากขายเนี่ยมันจะหักจากเงินที่เราขายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่ามัดจำหนึ่งร้อย เอ้ยไม่ใช่ ค่ามัดจำ หนึ่งพัน หลังจากนั้นกดลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่เราขายได้มันก็จะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในจำนวนเงินที่เราตั้งราคาขายนะครับ โอเคครับ ก็อธิบายมาถึงตรงนี้หากใครงงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะ สำหรับ สี่ ระบบที่ผมแนะนำไปสำหรับมือใหม่นะครับ อันเนี้ยผมรู้แหละว่าหลายคนอาจจะรู้หมดแล้ว แต่สำหรับมือใหม่เขาอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะเช่นการลบ buff เนี่ยก็มีแค่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวนะที่สามารถลบ buff ได้นะครับ คุณอาจจะพอนึกภาพออกแล้วนะครับผม โอเคครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้และมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ